ดูแสงนะว่ามันสว่างไหมตอนนี้มืดอยู่เปิด นี่สีเหลืองโอ้โหไปถึงนู้นเลยนะเพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งสีขาวนะ นี่สีขาว นู่นว่าสว่างอยู่เพื่อนๆราคาไม่แพงด้วย นี่เป็นรอบแบบการต่อที่มีสามเส้นแบบนี้เนี่ย สายไฟเส้นที่เหมือนกันอ่ะเราพันเข้าด้วยกันเลยนะ พันเข้าด้วยกัน แบบนี้แล้วต่อไปก็เอาสวิตช์มา ทีนี้เส้นดำเนี่ยเส้นดำที่อยู่กับหลอดไฟนะเพื่อนๆเส้นดำที่อยู่กับหลอดไฟเนี่ยมันเป็นเส้นกาวเราจะเอาเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่หรือเข้าตัวถังก็ได้อันนี้สายไฟผมไม่พอไงผมก็เลยเพิ่มสายไฟเข้ามา สวิตช์เส้นสวิตช์เนี่ยมันจะมีสามสีเส้นแดงเนี่ย เราเอาไปเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ส่วนอีกสองเส้นเนี่ยเราเข้าเส้น แดง กับเหลืองเอาเข้าเส้นไหนก็ได้นะเพื่อนๆแต่ผมก็เอา เขียว เขียวเข้าเหลือง แล้วก็เอาดำเข้าแดง อ่านี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ คือใช้งานจริงหน้างานจริงเราต้องเอาเทปพันสายไฟหรือท่อหดมาเก็บงานให้เรียบร้อยกว่านี้นะเส้นสีแดงนะเอาไปเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ เข้าบวกของแบตเตอรี่เราทำเองได้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆอ่าทำแล้วเอ๊ะงงไม่กล้าต่อสงสัยเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมมาตอบให้ อันนี้สีขาว สีเหลืองเห็นไหม อันนี้เปลี่ยนหาเรื่อง ไฟส่องสว่างมันไม่เพียงพออย่างเงี้ยลองหาตัวนี้ไปติดใช้ดูแต่เราก็ไม่ควรเปิดมันบ่อยนะบางทีเนาะมันไป ส่องตาโดนเพื่อนร่วมทางไม่ดีแต่แนะนำถ้าเกิดเราไปวิ่งทางเปลี่ยวๆไกลๆอย่างเงี้ยแนะนำมีจะดี เป็นแสงสว่างส่องแสงสว่างให้เราตัวนี้ผมได้มาเนี่ยเป็นสวิตช์สามทางนะนี่ ก็เปิดเลย สีเหลือง สีขาว เห็นไหมอันนี้คือราคาหลักสิบนะเพื่อนๆผมกดมาหลักสิบก็เพื่อนๆอยากได้ก็ไปหากดกันนะอย่าลืม